คือชีวิตถ้าขาดอย่างอื่นพอทนได้แต่ถ้าขาดน้ำแล้วชีวิตอยู่ไม่ได้ แหล่งน้ำคือหัวใจและก็เป็นชีวิตของพี่น้องเกษตรกร ปัญหาระบบน้ำบ้านเราเป็นปัญหาสำคัญที่สุดโดยเฉพาะภาคอีสาน วันนี้ดีใจอย่างมากที่จะได้มาคุยเรื่องระบบน้ำอัจฉริยะ วิสาหกิจของเราได้พัฒนามาถึงขั้นเป็นระบบสมาร์ทฟาร์มที่ใช้การควบคุมด้วยระบบคอมพิวเตอร์ทั้งหมดโดยผ่านแอปพลิเคชันหรือผ่านมือถือทั้งหมด โดยความเป็นจริงแล้วตั้งใจว่าจะทำโคกหนองนาในรูปแบบการใช้คลองแต่ว่ามาคิดดูแล้วปัญหาคลองในภาคอีสานในช่วงหน้าแล้งจะมีปัญหาคือคลองน้ำจะลดลงไปมากน้ำก็จะอยู่ข้างล่างต้นไม้ก็จะตายหมด แต่ว่าวันนี้ผมได้วางระบบท่อ PVC การวางท่อเป็นการวางเพื่อให้เจาะกับหัวมินิสปริงเกอร์เราจะสามารถปลูกต้นไม้หรือผักหรือพืชต่างๆก็สามารถปลูกในหน้าแล้งได้และการเจริญเติบโตจะไม่สะดุดผมคิดว่าไร่หนึ่งถ้าเราลงทุนจริงๆก็อยู่ประมาณไม่เกิน 4,000 บาทในระบบสาย PVC วันนี้วนเกษตรของเราอบูทุ่งฝนถือว่าประสบความสำเร็จอย่างยอดยิ่งเพราะเราสามารถควบคุมระบบการปลูกการ control ในแปลงปลูกและการปลูกกลางแจ้งการปลูกในร่มโดยใช้ระบบสมาร์ทฟาร์มหรือเรียกว่าระบบน้ำอัจฉริยะ ซึ่งจะมีโซนต่างๆไม่ว่าจะเป็นโซน 1 จนถึงโซนที่ 16 นะครับก็ผ่านได้ทั้งหมดโดยมีตู้ control นะครับนี่ก็จะเป็นตู้ control ที่1นะครับก็จะมีระบบ auto off และก็ manual นะครับ ซึ่งไฟจะโชว์ขึ้นสมมติว่าเราเปิดโซนที่1ปุ๊บไฟก็จะโชว์ขึ้นนะครับแล้วก็ปิดน้ำโซนที่5นะครับนี่คือ จะเป็นโซนการแบ่งนะครับนี่คือตู้ submerse นะครับควบคุมนะครับ ก็จะมี auto off manual นะครับสมมติว่าเน็ตอินเทอร์เน็ตไม่มาก็เป็นระบบ manual นะครับข้างในก็จะเป็นระบบตู้ที่เราออกแบบมาก็จะเห็นว่าแปลงไฟจาก 220 มาเป็น 12 โวลต์นะครับเพื่อ 1 ป้องกันการไฟรั่วไฟช็อตนะครับ โดยที่เราใช้ตู้ control นี้เป็นตัวควบคุมนะครับซึ่งใช้ง่ายแล้วก็ถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดนะครับที่เราทำเกษตร เพราะว่าผมเคยเก่งมาแล้วเคยเสียเงินกับระบบน้ำมาบ่หน่อยนะครับแต่ว่าได้คิดพบโดยการเรียนรู้ต่อยอดนะครับเพิ่มขึ้นและให้เกิดระบบ smart เพิ่มขึ้นนะครับนี่ของเฮานะครับ ผู้ใดสิเฮ็ดระบบน้ำกู้ได้ไร่หนึ่งบ่เกิน 200,000 บาทกู้ได้ธ.ก.ส.นะครับ
สิ่งที่จะทำให้ลูกค้ามีความยั่งยืนแล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดี ก็คือการที่เราจะต้องให้สินเชื่อไปพร้อมกับการให้ความรู้นะคะ ความรู้ที่เราจะให้กับลูกค้าอย่างแรกก็คือให้อยู่ให้กินให้ได้ก่อน เมื่อเขามีอยู่มีกินเสร็จแล้วเขาถึงจะสามารถที่จะมีเงินที่จะชำระหนี้เราได้
ปีที่แล้วเคยกู้เงินธ.ก.ส.นะครับกู้ก้อนแรกประสบความล้มเหลวเพราะว่าความรู้ยังบ่มีมีแต่ความอยากเฮ็ดอยากทำบัดที่นี้มาได้การอบรมมาได้ความรู้จากทางธ.ก.ส.มาแนะนำวิธีในการใช้เงินหรือว่าการพัฒนาชีวิตก็เลยมีชีวิตที่ดีขึ้น
ธ.ก.ส.เพิ่นให้ความรู้ก็รู้สึกว่าผลผลิตออกมาก็ได้ดีอยู่ครับ ขายได้ดีทุกวันนะครับ
ความรู้แต่เก่ามันก็มีอยู่แล้วแม่นบ่จ้าบัดที่นี้ธ.ก.ส.เพิ่นก็มาให้ความรู้ในการเกษตรนี่มันก็ดีขึ้นหลายที่สุด
สำหรับแนวทางการส่งเสริมของพื้นที่การปลูกป่านะครับก็เราจะส่งเสริมให้มีการปลูกไม้ผล ไม้ยืนต้นซึ่งมันมีขนาดที่จะ สร้างพื้นที่ สีเขียวแล้วก็ให้ความชุ่มชื้นแก่พื้นที่ได้ก็จะให้ปลูกควบคู่กันไปนะครับแทนที่จะเป็นพืชเชิงเดี่ยวอ้อยหรือข้าวอย่างเดียวนะครับนี่คือแนวทาง
กลับไปมื้อนี้เว้าเรื่องเกษตรที่เขียวแล้วก็เว้าเรื่องการค้าขายออนไลน์นี่ต้องปรับวิธีคิดนะครับเฮาสิรอคอยบ่ได้นะครับเพราะว่าสิรอคอยโอกาสมาบ่มี เรายินดีให้คำปรึกษาเรื่องระบบน้ำระบบการเพาะกล้าเป็นวิทยาทานวันนี้อยากให้เกษตรกรเรารวยรวยรวยและก็เป็นเศรษฐีด้วยกันนะครับ